ยุติการทำตลาด Nissan X-Trail ยุติการทำตลาด Nissan Sylphy และยุติการทำตลาด Nissan Teana ย้อนรอยนะครับ เมื่อนานมาแล้วจะมีการเลิกผลิต สาม รุ่นของนิสสันอย่าง Nissan Teana Sylphy และก็ X-Trail นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับนิสสันเช่นเคยนะฮะ ก่อนหน้าได้พูดถึง Nissan March ใช่ไหมครับ ก็คือการยุติการผลิตของ Nissan March กับ Nissan Note นะ ซึ่งตอนนั้นก็มี สอง รุ่นที่เลิกผลิตไล่เลี่ยกันนะครับ แต่ก่อนหน้าเนี่ยจะมี Nissan Sylphy Teana แล้วก็ X-Trail นะ เก๋งสอง เอส ยู วี หนึ่ง ทำการยุติการผลิตเช่นกันนะครับ ซึ่งในโอกาสนี้เนี่ยจะมาพูดถึงสาเหตุมาย้อนรอยว่าทำไมจึงยุติการผลิตทั้งสามเลยนะ ก่อนหน้ามีสองนะ ก่อนหน้าคลิปนั้นน่ะ แต่รอบนี้ที่ทำมาเนี่ยมันมีสามรุ่นเลยนะครับ ซึ่งมันหนักมากนะ ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะ มีกระแสข่าวเรื่องการยุติการทำตลาดรถยนต์บางรุ่นของนิสสันในประเทศไทยอย่างเช่น Sylphy Teana X-Trail ซึ่งจะเป็นสามรุ่นนี้ที่ยุติการผลิตนะ รวมถึงให้เก็บโบรชัวร์ใบราคาอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับการประชาสัมพันธ์นะ สามรุ่นดังกล่าวออกไปและก็ทำลายทิ้งไปเลย สำหรับการยุติการทำตลาดทั้งสามรุ่นดังกล่าว เชื่อว่าน่าจะมีสาเหตุจากการหดตัวของตลาดรถยนต์นั่งขนาดกลาง และขนาดคอมแพคในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และการแข่งขันที่รุนแรงในตลาดกลุ่มนี้ รวมถึงรถคอมแพคในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ และการแข่งขันที่รุนแรงเนี่ยในตลาดกลุ่มนี้ ประกอบกับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่มีต่ออุตสาหกรรมยานยนต์นั้นมีความรุนแรงเกินคาด ทำให้ยอดขายของนิสสันทั้งสามรุ่นนั้นตกต่ำจนถึงที่ไม่สามารถคุ้มค่าต่อการทำตลาดได้อย่างอีกต่อไป จึงเป็นเหตุทำให้นิสสันเนี่ยประกาศยุติการผลิตทั้งสามรุ่นได้แก่ Teana X-Trail และก็ Sylphy ดังนั้นสาเหตุที่ยกเลิกเนี่ยเป็นเพราะบริษัทเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแผนดำเนินงานทางการตลาดและก็การขายในประเทศไทยนะ เพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินงานระยะยาวของกลุ่มนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะ ในภูมิภาคเอเชีย โดยมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าในกลุ่มภูมิภาคเอเชีย โดยจะมุ่งเน้นเนี่ยเป็นรถยนต์นั่งขนาดเล็ก รถยนต์เชิงการพาณิชย์ รวมถึงรถพลังงานทางเลือกหรือรถไฟฟ้านะ จึงขอแจ้งการหยุดการผลิตและการจำหน่ายทั้งสามรุ่น โดยมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะ โดยเฉพาะรุ่นที่ผมชอบมากที่สุดได้แก่ สอง รุ่นนะ ก็คือ Sylphy กับ X-Trail นะ มันเป็นดีไซน์ที่ดูสวยที่สุดเลยก็ว่าได้นะ แต่สุดท้ายเนี่ย ด้วยความที่มันลากยาวนะครับ โดย Sylphy เนี่ย ยกตัวอย่างนะ Sylphy นะครับ ลากยาวเนี่ยก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะ ตั้งแต่เปิดตัวแรกๆเลยเนี่ย จนถึงปี สองพันยี่สิบ หน้าตามันก็เหมือนเดิมนะ ดีไซน์ก็ยังคงเดิม ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยครับ ที่มันจะต้องยุติการผลิตอย่างถาวรนะครับ แต่ในต่างประเทศเนี่ย มีการปรับโฉมใหม่นะ โฉมนี้เนี่ยเน้นขายในประเทศจีนนะครับ คือหน้าตาก็คงแบบใหม่ที่สุดเลยก็ว่าได้นะ โฉมใหม่ในจีนเนี่ยจะเป็นโฉม Zero Emission นะ คือเป็นโฉมไฟฟ้า อี วี เลย แต่ในประเทศไทยเนี่ยก็จบนะครับ สวยเหรอ ไม่ขาย ต่อไปนะครับ Nissan X-Trail นะครับ โฉมนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะ หรือปี สองพันสิบสาม นะครับ ต่อมาก็มีโฉมไฮบริดนะ แถมได้พรีเซนเตอร์ชื่อดัง นายกพิธาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะฮะ ในโฉมไฮบริดนะ แต่ก็ขายได้พอสมควรเลยนะครับเนี่ย แต่ปัจจุบันกลับเลิกผลิตไปแล้วนะครับ แต่ถ้ามาดูในต่างประเทศเนี่ย ต่างประเทศจะมีการปรับโฉมใหม่ล่าสุดนะ ในต่างประเทศเนี่ยดีไซน์จะแตกต่างกว่าตัวเก่ามากนะครับ ก็คือโฉมนี้เลยนะครับ แต่ในประเทศไทยนะครับก็จบกันนะครับกับคำเดิม สวยเหรอ ไม่ขาย แต่อย่างน้อยก็รื้อฟื้น เอส ยู วี มาก็คือ Nissan Terra นะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ตัวผมเนี่ยกลับชอบ Nissan โฉมนี้มากกว่านะ ก็คือ X-Trail นั่นเองนะครับ นับว่าเป็นการปิดตำนาน Nissan X-Trail นะ และตามด้วย Terra แทนนะครับ แต่ Terra เนี่ยก็ยังพอขายได้อยู่นะ โอเคก็สรุปได้ดังนี้นะครับว่าเป็นการยุติการผลิตนะนะครับ ทั้งสามรุ่นเลย แล้วก็สาเหตุของผมเนี่ยคิดว่ามันลากยาวเกินไปโดยเฉพาะ Sylphy กับ X-Trail นะ ก็เลยไม่แปลกว่าที่จะต้องยุติการทำตลาดอย่างมีระเบียบนะ ก็โอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ในใต้คลิปวิดีโอนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ